สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งกศน.อำเภอเมืองกระบี่ 5 นาทีต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญ ประจำเดือนมกราคม 2564 วันที่ 4 มกราคม 2564 นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองกระบี่ พร้อมบุคลากรเข้าขอพรปีใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อการทำงาน และมอบกระเช้าของขวัญแด่นายสุรชัยจันทร์สถาพร สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เกิดผลกระทบทำให้นักศึกษาบางส่วนไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร มีนโยบายเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้ตามหลักสูตร จึงใช้โครงการจิตอาสานำสื่อกศน.เพื่อเรียนรู้สู้ภัยโควิดอำเภอเมืองกระบี่ ส่งหนังสือถึงมือผู้เรียน วันที่ 8 มกราคม 2564 กศน.อำเภอเมืองกระบี่ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากกศน.อำเภออ่าวลึก ในการมาศึกษาดูงานเพื่อเตรียมรับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงด้านการศึกษา กศน.อำเภอเมืองกระบี่ได้นำเสนอลำดับขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ และสาธิตการถอดบทเรียน วิเคราะห์ความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกิจกรรมต่างๆ วันที่ 16 มกราคม 2564 นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร นางอุรารัตน์ เกตกร ครูผู้ช่วย และบุคลากรลงพื้นที่ตำบลคลองประสงค์ และตำบลปากน้ำ เพื่อร่วมกิจกรรมกลุ่มสนใจการทำเจลล้างมือ ซึ่งนางจุรีรัตน์ โพวิจิตรได้ให้ข้อคิดและแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 แก่ผู้เรียนทั้งสองกลุ่ม วันที่ 18 มกราคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร นำบุคลากรทำกิจกรรม Big Cleaning ในพื้นที่สำนักงาน เพื่อลดโอกาสการสัมผัสเชื้อไวรัสโควิด -19 และเวลา 14:30 น.นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร และนางอุรารัตน์ เกตกร ลงพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านคลองหิน ตำบลสายไทย การลงพื้นที่ในครั้งนี้ นางจุรีรัตน์ โพวิจิตร ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากกิจกรรมถอดบทเรียน วิเคราะห์ความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงได้เน้นย้ำให้กลุ่มเป้าหมายได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นนางจุรีรัตน์ โพวิจิตรได้มอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้เรียนโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมจำนวน 40 ชั่วโมง จัดโดยกศน.ตำบลสายไทย วันที่ 21 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางจุรีรัตน์ โพวิจิตรได้เข้าพบนายสมศักดิ์ กิติธรกุล เพื่อแสดงความยินดีในการรับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่อีกหนึ่งสมัย และในเวลา 13 นาฬิกา ลงพื้นที่ตำบลเขาคราม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ในการรับการประเมินผลการปฏิบัติงานของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเข้ารับรางวัลประจำปี 2564
งานการศึกษาขั้นพื้นฐานของเราในเดือนนี้มีอะไรเด่นๆบ้างคะคุณเกียรติศักดิ์
งานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 5 มกราคม 2564 นางสุปราณีจุฑามาศหัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางรัชนีกร น่วงทองกุล ครูอาสาสมัครลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดกระบวนการเรียนรู้กศน.ตำบลปากน้ำ การลงพื้นที่กศน.ตำบลปากน้ำ นางสุปราณีจุฑามาศได้ให้ข้อคิดและแนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้แก่ครู เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอน วันที่ 6 มกราคม 2564 นางจุรีรัตน์ โพวิจิตรและนางวิมลคงสุข ลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดกระบวนการเรียนรู้กศน.ตำบลสายไทย ในการลงพื้นที่กศน.ตำบลสายไทย พบว่ากศน.ตำบลสายไทยดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ รายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งครูดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ตามแผนการเรียนรู้ จากนั้นนางจุรีรัตน์ โพวิจิตรได้พบปะผู้เรียนและนำเสนอการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ วันที่ 17 มกราคม 2564 นางสุปราณีจุฑามาศซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบผู้เรียนกลุ่มเทียบระดับการศึกษา ได้จัดสอนเสริมในรายวิชาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา ณ ห้องประชุมชั้น 3 กศน.อำเภอเมืองกระบี่ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีนักศึกษาเทียบระดับการศึกษาให้ความสนใจเข้าเรียนรู้เป็นจำนวนมาก งานจัดการศึกษาต่อเนื่องในเดือนนี้จัดว่าน่าสนใจเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
งานการจัดการศึกษาต่อเนื่องได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม หลักสูตรการทำขนมดอกจอก หลักสูตรจักสานผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้า
ในส่วนของงานการศึกษาตามอัธยาศัย
วันที่ 15 มกราคม 2564 นายสันศรีประพันธ์บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ จัดกิจกรรมหมุนเวียนบ้านหนังสือชุมชน ตำบลหนองทะเล ตำบลอ่าวนาง และตำบลเขาทอง โดยได้คัดเลือกหนังสือที่ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ วันที่ 19 มกราคม 2564 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาห้องสมุดชาวตลาด ร่วมกับกศน.ตำบลปากน้ำ โดยนำหนังสือหมุนเวียน คัดแยกหนังสือที่เสียหาย และปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างบรรยากาศในการอ่านหนังสือให้กับกลุ่มเป้าหมาย
คุณเกียรติศักดิ์ทราบไหมคะว่า จังหวัดกระบี่ของเราไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับคุณอรวี
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และก็รักษาระยะห่างอย่างเช่นเราสองคนในวันนี้นะคะ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องเล่าหน้าหนึ่งกศน.อำเภอเมืองกระบี่ประจำเดือนมกราคม 2564 แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ